ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาในด้านการบินทางทหาร และวันนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศไทยมีใช้งานอยู่ รวมถึงเครื่องบินที่กำลังถูกพิจารณาเข้าประจำการ หากคุณอยากรู้ว่าตอนนี้ไทยพัฒนาไปถึงไหน เครื่องบินที่ใช้อยู่ทำผลงานได้ดีแค่ไหน ราคาที่ต้องจ่ายเท่าไร และที่สำคัญคือความคุ้มค่าที่แท้จริงสำหรับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทย วันนี้เราจะมารีวิวกันแบบละเอียด เริ่มต้นกันที่เครื่องบินที่ไทยมีใช้อยู่ในปัจจุบัน กระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยก็คือ F-16 Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาไทยได้รับเข้ามาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 ถึงช่วงต้น 1990 ซึ่งถือว่าใช้งานมานานหลายสิบปีแล้ว F-16 เป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว ความเร็วและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ไม่สูงเท่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ ของตะวันตก มันทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธหลากหลายชนิด สำหรับไทยแล้ว F-16 คือกำลังหลักที่ใช้ปกป้องน่านฟ้า โจมตีภาคพื้น และเข้าร่วมฝึกซ้อมกับพันธมิตร แต่ปัญหาคือเครื่องที่ไทยมีอยู่เริ่มเก่าแล้ว ใช้งานมานานกว่า 30 ปี ซึ่งนั่นหมายถึงต้นทุนการซ่อมบำรุงที่สูงขึ้น การหาชิ้นส่วนอะไหล่ยากขึ้น และที่สำคัญคืออาจไม่ทันสมัยพอจะรับมือภัยคุกคามใหม่ๆได้ ในด้านสมรรถนะ F-16 ยังถือว่าสามารถใช้งานได้ดี แต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ มันก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะเรื่องระบบเรดาร์เทคโนโลยีล่องหนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถึงแม้ไทยจะมีการอัปเกรดบางส่วน แต่ความจริงก็คือเรายังต้องการเครื่องบินใหม่เพื่อให้กองทัพอากาศสามารถแข่งขันได้ในภูมิภาค เพราะเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์และเกาหลีใต้มี F-35 Lightning II แล้วขณะที่เวียดนามก็มีเครื่องบินสุคอยรุ่นใหม่จากรัสเซียนั่นทำให้ไทยไม่สามารถนิ่งเฉยได้ อีกหนึ่งก้าวสำคัญของไทยคือการจัดหาซาบแจ๊ส39 Gripen จากสวีเดน ซึ่งทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่มีเครื่องรุ่นนี้ Gripen ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวราคาจัดหาที่ไม่สูงเกินไปแต่ประสิทธิภาพกลับไม่น้อยหน้ารุ่นใหญ่ๆ มันทำความเร็วได้เกือบแมท 2 มีเรดาร์ทันสมัยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และรองรับอาวุธหลากหลายชนิดจุดเด่นที่สุดคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกเกือบทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ไทยเลือกซื้อเพราะนอกจากสมรรถนะแล้วยังสามารถใช้เงินงบประมาณได้คุ้มค่า ในแง่ราคา F16 แต่ละลำมีราคาประมาณ 30-50 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและการอัปเกรดส่วน Gripen ราคาจะอยู่ราว 60-70 ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจดูแพงกว่าแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ F35 ที่มีราคาสูงกว่า 90 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง Gripen จึงถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางที่สมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะที่สำคัญคือค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานของ Gripen ยังถูกกว่า F35 หรือแม้แต่ F16 รุ่นใหม่ๆอีกด้วยสำหรับประเทศที่งบประมาณไม่มากนักอย่างไทย Gripen จึงเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผล แม้ตอนนี้ไทยจะมี Gripen อยู่เพียงไม่กี่ลำแต่ก็มีข่าวว่ากองทัพอากาศกำลังพิจารณาซื้อเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งหันไปมอง F35 หากเงื่อนไขทางการเมืองและงบประมาณเอื้ออำนวย แต่ความจริงคือการซื้อ F35 ไม่ได้แพงแค่ตัวเครื่องเท่านั้น เพราะยังมีค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐาน การฝึกนักบิน และการซ่อมบำรุงที่สูงมากอาจทำให้ไทยต้องลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในระยะยาว สำหรับสมรรถนะ Gripen จัดว่าโดดเด่นมากมีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยรองรับขีปนาวุธโจมตีนอกระยะสายตา และมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์และการสื่อสารของศัตรูได้ นักบินหลายคนยกย่องว่าเป็นเครื่องที่ควบคุมง่าย คล่องตัวสูงและหากเกิดเหตุขัดข้องก็ซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นลงในรันเวย์สั้นหรือแม้แต่ถนนหลวงได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของไทย เมื่อมองในมุมกว้างสถานการณ์ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีความตึงเครียด ทั้งข้อพิพาทในทะเลจีนใต้การแข่งขันสะสมอาวุธของประเทศรอบๆ และการมีอิทธิพลของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา กับจีนการที่ไทยมีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยไม่ใช่แค่เพื่อรบ แต่ยังเป็นการสร้างการยับยั้งศัตรูไม่ให้คิดทดสอบอำนาจ ในแง่ต้นทุนต่อการปฏิบัติการตัวเลขชัดเจนมาก F35 มีค่าใช้จ่ายประมาณ 35,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบินขณะที่ Gripen อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบินส่วน F16 ก็ยังสูงกว่า Gripen พอสมควร ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถฝึกนักบินได้มากขึ้นโดยไม่เปลืองงบประมาณเกินไป นี่เป็นเหตุผลหลักที่ Gripen ได้รับคำชมว่าคุ้มค่าที่สุดในโลกปัจจุบัน เมื่อมองไปข้างหน้ากลยุทธ์การจัดหาเครื่องบินของไทยขึ้นอยู่กับว่าอยากรักษาสมดุลด้านราคาและสมรรถนะ หรืออยากยกระดับเข้าสู่มาตรฐานสหรัฐอเมริกา แบบเต็มตัวหากเน้นความคุ้มค่า Gripen คือคำตอบแต่ถ้าอยากได้เทคโนโลยีล้ำหน้าและภาพลักษณ์ F35 อาจเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดแต่แลกมาด้วยภาระงบประมาณมหาศาล ในภาพรวม F16 ยังคงเป็นกำลังหลักที่ไว้ใจได้ แต่ก็เริ่มล้าสมัย Gripen จึงเข้ามาเป็นตัวเสริมที่เหมาะสม คุ้มค่าและมีเทคโนโลยีทันสมัยส่วน F35 แม้จะเหนือชั้นที่สุดแต่คำถามคือไทยจะรับไหวหรือไม่กับค่าใช้จ่ายมหาศาลในระยะยาว สุดท้ายแล้วกองทัพอากาศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน F16 ได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศมานานและสมควรได้รับการยกย่อง แต่อนาคตอาจเป็นของ Gripen หรือเครื่องบินล้ำยุคอย่าง F-35 การลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การซื้ออาวุธ แต่เป็นเรื่องขององค์การรักษาเอกราช ภูมิใจในชาติ และการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีของไทยต่อภูมิภาค แล้วคุณล่ะคิดว่าไทยควรเลือกทางไหน ควรลงทุนเพิ่มกับ Gripen ที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้หรือควรก้าวกระโดดไปสู่ F-35 ที่ทันสมัยที่สุดแต่ก็แพงที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกเรื่องการทหารและการบินจากทั่วโลกในตอนต่อไป